ตื่นขึ้นมานะคะ พี่รู้สึกพี่กระฉับกระเฉง อายุเท่านั้น พี่ทำงานทั้งวันทำงานบ้านทั้งวันทำตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่เหนื่อย ชื่อสุคนจันทราวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนุ่ย อายุ เจ็ดสิบสาม ปี เอ่อ ตั้งแต่เกษียณก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เที่ยวลันลาค่ะ ปกติพี่ก็จะเดินไม่ไม่เก่ง เดินมากไม่ได้ เดินมากแล้วมันจะเจ็บ สองปีที่แล้วก็ไปยกกระถางต้นไม้ตอนนั้นจะรีโนเวทบ้าน พอลากแล้วมันแป๊บที่หลังเลยค่ะ ปรากฏว่ากระดูกสันหลังเนี่ยค่ะ มันจะอ้าออกมาอย่างนี้ค่ะ เห็นชัดเลยอ่ะ อ้าออกมาอย่างนี้ แล้วในโพรงกระดูกเนี่ย มันเกิดการอักเสบ หมอจะให้ผ่าตัดเอาน็อตไปยึดเอาไว้ แต่พี่ไม่ผ่า ก็ทานยาหลายอย่างมากเลย เรารักษาจนมันหยุดปวด แต่มันก็มีเป็นช่วงๆที่อาจจะขับรถอะไรก็จะปวดหลัง อันแรกเลยนะคะ พี่รู้สึกว่าพี่เหนื่อยน้อยลง เหนื่อยน้อยลงในหมายถึงตื่นขึ้นมานะคะ พี่รู้สึกพี่กระฉับกระเฉง ปกติพี่ขึ้นลงบันไดก็เหนื่อยละ แล้วก็ขับรถแบบเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอขับรถไปเออขับรถได้ยาวเลยอะยาวไปแบบไม่พักเลย ไม่พักเลย ธรรมดาต้องพัก เอ๊ะสังเกตตัวเองเลย เอ๊ะสบายอะพอลงจากรถเรารู้สึกทำไมเราไม่เหนื่อย เราไม่อะไรเลย เรารู้สึกเฉยๆ ตอนนี้พี่เดินได้เยอะ พี่เดินได้เยอะมาก เดินได้ยาวไกล โหเดินทุกวัน มันต้องขึ้นลงบันไดไม่มีลิฟต์ เดินตลอดเวลาเดินทั้งวัน โอ้โห แบบบางทีต้องทำเวลา ใกล้แล้ว ห้านาทีทันเปล่าก็ต้องมองหน้ากัน ถ้าทันวิ่ง <laughs> ออกไปช้อปปิ้งใกล้ๆบ้านทุกวัน ใช้ชีวิตแบบเด็กๆอายอ่ะ ที่เห็นผลชัดเจนมากเลยนะคะ นอกจากทำอะไรแล้วไม่เหนื่อยเนี่ย ปกติตื่นขึ้นมาก็แบบโอ้ยแบบสโลสเลนะ เดี๋ยวนี้นะคะ พี่จะไม่เลย พี่จะรู้สึกโอ๊ยตื่นขึ้นมากระฉับกระเฉง ทำงานเลย ทำกับข้าวให้ลูกชาย แล้วก็ทำงานต่อที่จะมีอยู่ทุกวี่ทุกวันแล้วจะไปหาร้านสวยๆถ่ายรูปกันตามร้านอาหารอร่อยๆที่เราเห็นว่าโอ้เขามียูทูบเบอร์แนะนำอะไรเงี้ยจะไปแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็มาลงอะไรเล่นๆกัน น่าจะไปอาทิตย์ละสี่วันนะคะ เสาร์อาทิตย์หยุดเนี่ย <laughs> แก่แล้วก็ควรจะต้องมีความสุขนะคะ น่าจะเป็นผลจากที่พี่ทานวัฒนชีวาที่ว่าย้อนวัยเนี่ยนะคะ มีเพื่อนร่วมรุ่นที่เราไม่ได้เจอกันเลยเมื่อโควิดนะคะ พอไม่เห็นกันหลายปีก็เขาก็น่าจะเห็นความแตกต่างเยอะนะคะ ก็ไปเจอเมื่องานกฐินสักสามอาทิตย์เนี่ย ถ่ายรูปหมู่กัน โอ้ เอาพี่ออกไปได้ไหม <laughs> เดี๋ยวหาว่าไม่ใช่รุ่นเดียวกัน พี่ว่าพี่เชื่อมั่น เต็มที่นะ เพราะพี่ทานมายังไม่หยุดเลยอะ <laughs> ยังไม่ยังไม่เคยหยุดสักวันหนึ่งเลย <laughs> แล้วมีคนหนึ่งก็ ทานตามพี่ ดีนะคะ เขาดีขึ้นจากเดิมเนี่ยเขามีอุบัติเหตุ ตอนนี้เขาเดินเก่งขึ้น มีบางคนเนี่ย เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา เขาบอกโอ๊ยแก่แล้วจะอะไรกันนักหนา เดี๋ยวก็ตาย แต่พี่ยังไม่อยากตาย พี่ยังอยากอยู่กับลูกอยู่ เพราะถ้าพี่แข็งแรง คนที่จะดีใจคือลูก อันดับแรกคิดเพื่อทำเพื่อลูก ยังไม่ได้คิดว่าจะทำเพื่อตัวเอง ไม่อยากให้ลูกต้องดูแล ตัดภาระที่ต้องโอ้ แม่จะเป็นอะไรไหม แม่จะอยู่เมืองไทยแม่จะอยู่เป็นยังไง อยากจะบอกว่าสุขภาพมีเงินซื้อไม่ได้ ความแก่มันมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเลือกความแก่อย่างมีคุณภาพเพื่อตัวเราได้ เราน่าเลือกค่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะ ดิฉันอยากจะเชิญชวนให้มาอยู่ในสังคมวัฒนชีวา ร้อยปีชีวิตมีสุขของเรานะคะ